เคยสงสัยกันไหมครับว่าแค่เราคลิกเมาส์ครั้งเดียวเนี่ย โอ้โห ข้อมูลมันวิ่งข้ามโลกไปกลับมาได้ยังไงในเวลาแค่พริบตาเดียว เอาล่ะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกการเดินทางที่น่าทึ่งของข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตกัน ว่าจริง ๆ แล้วมันทำงานยังไงกันแน่ ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ สมมุติว่าเราอยากดูวิดีโอแมวสักตัว ก็แค่พิมพ์ค้นหาไป แล้วกด Enter ง่ายๆ แค่นี้เลย แต่รู้ไหมครับว่าเบื้องหลังการกระทำที่ดูแสนจะธรรมดาเนี่ย มันกำลังปลุกกระบวนการที่ซับซ้อนแบบสุดๆ ให้เริ่มทำงานขึ้นมาทันทีเลยล่ะครับ และนี่แหละครับคือสิ่งที่เกิดขึ้นเบื้องหลังภาพที่เราเห็น มันคือเครือข่ายขนาดยักษ์ระดับโลกเลยนะครับ ที่เชื่อมทุกอย่างเข้าไว้ด้วยกัน และทั้งหมดนี่นะ พร้อมทำงานทันทีเพื่อตอบสนองการคลิกแค่ครั้งเดียวของเรา แล้วทุกอย่างก็เกิดขึ้นในเวลาแค่เสี้ยววินาทีเท่านั้นเอง สุดยอดจริง ๆ ครับ โอเค งั้นเรามาเริ่มแกะรอยการเดินทางนี้กันเลยดีกว่าครับ จุดสตาร์ทด่านแรกเลย ก็คือจากอุปกรณ์ที่เราใช้อยู่เนี่ย ไปจนถึงศูนย์ข้อมูล หรือที่เรียกว่า Data Center ที่ใหญ่โตมโหฬารนั่นเองครับ จุดเริ่มต้นเนี่ยนะครับ ในทางเทคนิคเขาจะเรียกว่า Network Edge หรือแปลตรงๆก็คือ ขอบของเครือข่าย ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะเต็มไปด้วยอุปกรณ์ที่เรียกว่า host ครับ แล้ว host ที่ว่าเนี่ยนะไม่ได้มีแค่คอมพิวเตอร์ หรือมือถือที่เราคุ้นเคยกันนะครับ แต่เดี๋ยวนี้แม้แต่เครื่องปิ้งขนมปังอัจฉริยะในครัวก็เป็น host ได้เหมือนกัน ใช่ครับ ไม่ใช่แค่เครื่องปิ้งขนมปังนะ อุปกรณ์ที่เราใส่ติดตัวกันอยู่ทุกวันอย่างพวก Fitness Tracker เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของ Network Edge เหมือนกันเลย มันคอยส่งข้อมูลสุขภาพของเราเข้าระบบอยู่ตลอดเวลาเลยครับ เห็นไหมครับว่าอินเทอร์เน็ตมันเข้ามาอยู่ในชีวิตประจำวันของเราลึกขนาดไหนแล้ว เดี๋ยวนี้เนี่ยแม้กระทั่งรถยนต์ที่เราขับขับกันอยู่ ก็กลายเป็น host ตัวหนึ่งในเครือข่ายข้อมูลนี้ไปเรียบร้อยแล้วครับ ทีนี้ลองมาดูภาพเปรียบเทียบกันชัดๆเลยนะครับ นี่คือภาพของจุดเริ่มต้นกับปลายทางของการเดินทางทั้งหมด จากอุปกรณ์เล็กๆ ที่อยู่ในมือของเราวิ่งไปหาเซิร์ฟเวอร์ที่ทรงพลังมากๆ ที่เรียงกันเป็นตับอยู่ใน Data Center ขนาดใหญ่นั่นเองครับ คำถามต่อมาก็คือแล้วไอ้เจ้าข้อมูลพวกนี้เนี่ยมันเดินทางข้ามโลกไปได้ยังไง มันลอยไปในอากาศเฉยๆหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าถนนที่ข้อมูลใช้เดินทางจริงๆเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไง ต้องบอกเลยว่าหัวใจของอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันไม่ใช่เวทมนต์อะไรที่ลอยไปลอยมานะครับ แต่มันคือโครงสร้างพื้นฐานที่จับต้องได้เลย ส่วนใหญ่เลยนะ ข้อมูลจะวิ่งผ่านสิ่งที่เรียกว่าสายไฟเบอร์ออปติกครับ ข้างในมันเป็นใยแก้วที่ส่งข้อมูลเป็น pulse ของแสง คือยิงแสงไปนั่นแหละครับ เร็วมากๆ ส่วนอีกแบบที่เราคุ้นเคยกันดีก็คือแบบไร้สายหรือ wireless อันนี้จะใช้คลื่นวิทยุส่งข้อมูลผ่านอากาศไปเลย สะดวกดี แต่แน่นอนว่ามันก็อาจจะมีสัญญาณรบกวนได้ง่ายกว่าแบบมีสาย เอาละพอมีข้อมูลวิ่งกันให้วุ่นวายขนาดนี้ การเดินทางที่มันซับซ้อนมากๆแบบนี้ มันก็ต้องมีกฎกติกาที่ชัดเจนใช่ไหมครับ ไม่งั้นเละเทะแน่ๆ ซึ่งกฎเกณฑ์ที่ว่าเนี่ยแหละครับ ในโลกของคอมพิวเตอร์ เราเรียกมันว่าโปรโตคอล ถ้าจะให้พูดง่ายๆนะครับ โปรโตคอลมันก็เหมือนกับมารยาทในการคุยกันของคนเราเนี่ยแหละครับ สมมุติเราจะถามเวลาใครสักคน เราก็จะเริ่มด้วย ขอโทษนะครับคะ ตอนนี้กี่โมงแล้วใช่ไหมครับ มันเป็นรูปแบบเป็น pattern ที่ทุกคนเข้าใจตรงกัน คอมพิวเตอร์ก็เหมือนกันเลยครับ มันใช้โปรโตคอลเพื่อกำหนดว่าจะส่งข้อความต้องมีรูปแบบยังไงนะ ลำดับก่อนหลังเป็นแบบไหน แล้วพอได้รับข้อความมาแล้วต้องทำอะไรต่อ มีอีกตัวอย่างหนึ่งที่เห็นภาพมากๆเลยครับ ลองนึกถึงตอนที่เราจะเดินทางด้วยเครื่องบินสิครับ ทุกอย่างมันถูกแบ่งเป็นขั้นตอนที่ชัดเจนมากๆเลยนะ ตั้งแต่ซื้อตั๋ว เช็คอินกระเป๋า โหลดของขึ้นเครื่อง ไปจนถึงตอนเครื่องขึ้น แต่ละขั้นตอนก็มีกฎของตัวเองใช่ไหมครับ หลักการของเครือข่ายอินเทอร์เน็ตก็เป็นแบบเดียวกันเป๊ะๆเลยครับ คือเขาจะแบ่งงานที่มันซับซ้อนมากๆเนี่ยออกเป็นชั้นๆ หรือที่เรียกว่า layer เพื่อให้จัดการได้ง่ายขึ้น และแต่ละ layer ก็จะมีโปรโตคอลของตัวเองคอยคุมอยู่ ทีนี้มาดูกันครับว่าข้อมูลมันถูกห่อเป็นชั้นๆ ยังไง สมมติง่ายๆเลยว่านี่คือตัวข้อความหรือ message ของเรา เราจะเรียกมันว่า M แล้วกันนะครับ พอมาถึงชั้นแรกที่เรียกว่า transport layer ข้อความ M ของเราจะถูกแปะส่วนหัว หรือ header เข้าไปก่อนเลยครับ เราจะเรียกว่า HT แล้วกันนะ ให้เรานึกภาพว่ามันเหมือนกับการที่เราเขียนจ่าหน้าซองจดหมายนะครับ ว่าข้อมูลก้อนนี้เนี่ยพอไปถึงคอมพิวเตอร์ปลายทางแล้ว ต้องส่งไปให้โปรแกรมไหน ให้เว็บเบราว์เซอร์เหรอ หรือให้แอปอีเมล ยังไม่จบครับ จากนั้นพอมาถึงชั้นถัดไปที่เรียกว่า Network Layer ไอ้เจ้าก้อนข้อมูลทั้งหมดเมื่อกี้นี้จะถูกห่ออีกชั้นหนึ่งด้วย header ของชั้นนี้ หรือ HN ครับ คราวนี้เนี่ยมันเหมือนกับการเอาซองจดหมายเมื่อกี้ไปใส่ในกล่องพัสดุ แล้วเขียนที่อยู่ IP address ของผู้ส่งกับผู้รับลงไปบนกล่อง เพื่อให้เครือข่ายรู้ว่าจะต้องส่งไปที่ไหนบนโลกใบนี้ การห่อเป็นชั้นๆ ซ้อนกันแบบนี้แหละครับ คือสิ่งที่เขาเรียกว่า encapsulation โอเค ตอนนี้ข้อมูลของเราถูกห่อเรียบร้อยแล้ว คำถามสำคัญต่อมาก็คือ แล้วมันจะเดินทางไปยังเป้าหมายที่ถูกต้องเป๊ะๆ ได้ยังไง ท่ามกลางอุปกรณ์เป็นพันๆล้านชิ้นบนโลก เรามาเจาะลึกเรื่องนี้กันครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดๆ นะครับ ให้นึกถึงตอนที่เราขับรถเที่ยวข้ามจังหวัดหรือข้ามประเทศเลย Routing เนี่ย มันก็คือการที่เราเปิด GPS และวางแผนเส้นทางทั้งหมดตั้งแต่ต้นจนจบเลย ว่าต้องผ่านเมืองไหนบ้าง ส่วน forwarding มันคือการตัดสินใจในแต่ละแยกไฟแดง หรือแต่ละทางแยกครับ ว่าโอเค ตอนนี้ต้องเลี้ยวซ้ายนะ ตอนนี้ต้องตรงไปนะ ตามที่ GPS บอกนั่นแหละครับ เพราะฉะนั้นนะครับ จุดสำคัญที่ต้องจำเลยก็คือ routing เนี่ยเป็นการมองภาพรวมทั้งหมด เป็น action ระดับโลก คือวางแผนเส้นทางทั้งทริป ในขณะที่ forwarding เป็น action ในระดับท้องถิ่นมาก ๆ คือแค่การตัดสินใจที่เราเตอร์แต่ละตัวว่าจะส่ง packet นี้ต่อไปที่ไหนดีแค่นั้นเลยครับ ฟังดูเหมือนจะดีไปหมดใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวก่อน การเดินทางของข้อมูลเนี่ยมันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไปนะครับ เพราะระหว่างทางมันมีอันตรายซ่อนอยู่ด้วย คือต้องย้อนกลับไปในยุคแรก ๆ ของอินเทอร์เน็ตเลยครับ ตอนนั้นเนี่ยคนที่ใช้งานเป็นกลุ่มเล็ก ๆ ที่รู้จักและไว้ใจกัน ดังนั้นระบบมันเลยถูกออกแบบมาแบบโปร่งใสมากๆ เรื่องความปลอดภัยเนี่ยแทบจะไม่ได้อยู่ในความคิดเลยตอนนั้น ซึ่งนี่แหละครับ กลายเป็นจุดเริ่มต้นของช่องโหว่ในเวลาต่อมา แล้วภัยคุกคามที่เจอกันบ่อยๆ มีอะไรบ้าง ก็จะมีตั้งแต่ Packet Sniffing อันนี้คือการแอบดักฟังข้อมูลกลางทางเลย IP Spoofing คือการปลอมตัวเป็นคนอื่น สวมรอยนั่นแหละครับ แล้วก็มีที่ร้ายแรงมากๆ เลยคือ Deny of Service หรือ DOS อันนี้โหดมากครับ มันคือการที่ผู้โจมตีเนี่ยระดมยิงข้อมูลแบบมหาศาลไปที่เป้าหมาย นึกภาพตามนะครับ เหมือนมีคนส่งจดหมายขยะเป็นล้านๆฉบับไปที่บ้านหลังเดียว จนตู้จดหมายพัง จดหมายดีๆ ฉบับอื่นก็เข้าไปไม่ได้อีกเลย นั่นแหละครับหลักการเดียวกัน ดังนั้นหัวใจของการรักษาความปลอดภัยบนโลกออนไลน์เนี่ยมันจะมีอยู่ 3 เสาหลักครับ หรือที่เขาเรียกว่า CIA Triad หนึ่งเลยคือ confidentiality หรือการรักษาความลับของข้อมูล คือต้องไม่มีใครมาแอบอ่านได้ 2 คือ integrity ความถูกต้องสมบูรณ์ คือข้อมูลที่เราส่งไปเนี่ยต้องไม่โดนใครแก้ไขเปลี่ยนแปลงกลางทาง และ 3 availability ความพร้อมใช้งาน คือระบบต้องพร้อมให้เราใช้งานได้ตลอดเวลา จะมาล่มเพราะโดนโจมตีไม่ได้ และทั้งหมดที่เล่ามานี่แหละครับ คือเบื้องหลังการเดินทางของข้อมูลบนอินเทอร์เน็ต มันคือความมหัศจรรย์ของระบบที่ซับซ้อนมากๆ แบบซับซ้อนสุดๆ เลย แต่ที่มันทำงานร่วมกันได้อย่างราบรื่นขนาดนี้ ก็เพราะว่ามันมีโปรโตคอลหรือกฎกติกาที่เป็นมาตรฐานเดียวกัน คอยควบคุมการทำงานอยู่ในทุกๆ ขั้นตอนนั่นเองครับ และนี่ก็คือคำถามสำคัญที่เราต้องขบคิดกันต่อไปครับ ในอนาคตอันใกล้นี้ที่จะมีอุปกรณ์อีกเป็นพันๆล้านชิ้นเชื่อมต่อเข้ามาในเครือข่ายนี้ เราจะทำยังไงที่จะรักษาสมดุลและหัวใจของอินเทอร์เน็ตเอาไว้ ให้มันยังคงเป็นพื้นที่ที่เปิดกว้าง รวดเร็ว และที่สำคัญคือปลอดภัยสำหรับทุกคนต่อไปได้ นี่คือโจทย์ใหญ่ของพวกเราทุกคนเลยครับ